รัฐในนามคณะกรรมการจัดงานข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่าข้าวหอมมะลิชุมพลบุรีเป็นราชินีแห่งข้าวหอมมะลิ โดยวิธีการข้าวหอมมะลิดีที่สุดคือข้าวหอมมะลิชุมน้องประชาชนจะนิยมบริโภคปลาไหล น้อยเนื่องจากว่าคิดว่าปลาไหลกินของไม่สะอาดและมีกลิ่นคาว
ลำดับที่สองค่ะค่ะ
ชุมพลบุรีประจำปี 2556 ซึ่งจริงๆงานนี้ถ้าท่านผู้ว่าไม่มอบผมนี่ผมก็เสียดาย
คนมากมี ภูมิลำเนาดี เหมาะแก่การสร้าง ชุมพลบุรี อยู่ทุ่งกว้าง แดนไกล ข้าว
ณที่เวทีเรามีการประกวดนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยทีเดียวสำหรับใน ช่วงของครับตอนนี้ท่านประธานในพิธีได้ให้เกียรติไปเยี่ยมชมรถจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีน
ครัวเรือน ผลิตภัณฑ์ประจำตำบลก็มีผ้าไหมนะครับ
ตัวตรงไหน
บริหารเดียวนะ
รู้สึกว่าการปล่อย